สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเด้อกับนุชพาเที่ยวชมสวนนะคะ ก่อนจะพาไปเมืองสวน นุชจะพาเมืองท้องฟ้าสวยๆ ก่อนจ้าพี่น้อง มื้อนี้ท้องฟ้าสวยงามมากเลยค่ะ นี่จ้า บรรยากาศบ้านนอกเฮาค่ะ นี่จ้า งามเด้ มา ไปชมสวนของคุณยายสถิต ชมภูบุตรเนาะ เป็นแม่ของนุชเองนะคะเพื่อนๆ นี่จ้าว่าเพิ่นปลูกอีหยังแน่ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเมืองสวน ไสน้อทางลงสวนของคุณยาย นี่กะกล้วยของคุณยายเด้อค่ะนี่ สวนเพิ่นจะติดกับหมู่บ้านเด้อค่ะ ติดกับทางเข้าบ้านนี่ ไม่ไกลจ้ะ ไม่ไกล มื้อนี้แม่เพิ่นจะมาเก็บผักเด้อจ้า เก็บผักไปกิน แล้วก็เก็บผักไปขายด้วยค่ะ เดิมหม่องนี้จะเป็นสวนบักบวบเด้อค่ะ พี่น้อง จำได้บ่น้อ หม่องนี้มันสวนบักบวบเด้อค่ะ ที่นุชเคยทำคลิปไว้แล้ว ต้นๆ นะจ้ะ บักบวบมันนั่นขายเบิดแล้ว ก็เลยม้างมาเฮ็ด ม้างค้างบักบวบแม่ค่ะ มาเฮ็ดสวนผักผสมผสาน ปลูกไว้กิน เหลือกินก็เก็บขาย นี่เด้ เพิ่นกำลังเก็บขายอยู่ค่ะ เก็บขายไปสองรอบแล้วจ้ะ อ่ะ มาพบกับแม่ของนุชนะคะ สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีจ้า
นี่คุณ
สวนครัวเล็กๆ น้อยๆ จ้า ปลูกไว้ทากิน เหลือกินแล้วก็ขายแน่
เก็บแล้วยายเพิ่นจะไปขายไสน้อนี่ บอกพี่น้องบ้านเฮาแน่
ขายในบ้านนี่ละ ขายตามบ้านนี่ละ
ขายตามบ้านพะนะพี่น้อง นี่จ้า นี่ล่ะผู้เฒ่าบ้านนอกเฮาจ้า เพิ่นก็บ่อยาก เขาฮ้องว่าหยังล่ะแม่ เป็นภาระให้ลูกหลานเนาะ มีหยังก็เฮ็ดซอยกันไปค่ะ ปลูกบักบวบขาย ปลูกพืชผักสวนครัวขายแน่ นุชเป็นคนถือกล้องจ้า ซอยยายบ่ได้ดอกพี่น้อง นี่ถ่ายไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งเนาะแม่เนาะ FC เฮาหน่อยก็บ่เป็นหยัง ถือว่าถ่ายไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งค่ะ เฮ็ดคลิปโดนๆ ไปก็สิบ่มีคนติดตามอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ซอยเป็นกำลังใจให้นุชโก้แหน่เด้อจ้า เดี๋ยวนุชจะพาเบิ่งเนาะว่าบริเวณข้างๆ นี่มีหยังแหน่ เอาแม่ หนานนี่อีหยังนี่แม่ โอ้ เบี้ยผักอีตู่ ยายเพิ่นจะปลูกผักอีตู่ขายนำค่ะพี่น้อง
นี่มะเขือเทศ
นะ
เบิ่งแล้วบ่มะเขือเทศ
ยังอยู่ ขายแต่ละรอบแม่ได้เงินเท่าใดแม่
100 200
โอ้ เป็น 100 200 มันเด้อค่ะพี่น้อง
ถูกบ่ล่ะ
มันบ่แม่นอาชีพหลักเนาะแม่เนาะ อาชีพหลักของแม่นุชก็คือเลี้ยงหนูน้อยแพรวาเด้อค่ะ <laughs> อาชีพหลักของคุณแม่ก็คือเลี้ยงหนูน้อยแพรวาช่วยแม่นุช เพราะว่าแม่นุชกับพ่อโก้นะรับจ้างตัดเสื้อผ้าค่ะพี่น้อง รับตัดเสื้อผ้าสตรี ชุดผ้าไหม ชุดสูท ชุดทำงานจ้ะ เสื้อผ้าผู้ไทยบ้านเฮา อันนี้คือเวลาลูกน้อย หลานน้อย นอนหลับ ก็เอาเวลาว่างมาปลูกผักจ้ะ
ปลูกผักกาดแหน่ ผักชีหอมแหน่ ผักบุ้งแหน่
เนี่ย
อย่างละเล็กละน้อย
นี่คือความสุขของคุณยายนะคะเนี่ย อยู่กับธรรมชาตินะคะ นี่ล่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่อยากเป็นภาระลูกหลานเนาะ ก็ต้องหาแนวเฮ็ดค่ะ ปลูกหลายกว่านี้ก็บ่ได้เด้พี่น้อง มันเกินกำลังของคุณยายจ้ะ นี่ล่ะเขาฮ้องสวนพอเพียงอย่างคักเลยค่ะพี่น้อง พอเพียงสำหรับคุณยายนะคะ ถ้าเกินกว่านี้มันเกินกำลังนะแม่
แม่น นี่ก็มีผักชีหอม ปลูกผสมผสานกัน
ผสมผสานกันค่ะ ผักชีหอมแม่ได้เก็บขายแน่แล้วบ่แม่ เป็นมะล้อมมะแลมแล้ว
เดี๋ยวสิมาใส่อีกแล้ว
สวนบักบวบฮอดพู้นเด้ค่ะ แต่แบ่งปลูกเอา โอ้ อันซ้อนนึงแน่ มาลวกกิน จักมื้อแม่เก็บขายเทื่อนึงนี่แม่
ยังบ่จักนำ แล้วแต่ออก
เฮาซ่อมเบิ่งเอาเนาะ ผักกาดดอกเด้เนาะแม่ ผักกาดดอก เดี๋ยวตรงนี้ผัก บ่แม่นผัก บักเขือ คุณยายเพิ่นปลูกบักเขือพร้อมเด้อค่ะนี่ บักเขือสีดาเด้อจ้าเพื่อนๆ มะเขือสีดา กำลังใหญ่ตัวนี้ เพราะพื้นบักเขือนี่พวกนุชกะเคยปลูกเด้พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนยามเก็บ หมากมันหลายแฮง เก็บส่งแม่ค้าจ้ะ เพิ่นรับซื้อกิโลละ 15 บาทพี่น้อง มะเขือสีดา ส่งแม่ค้าไปขายตามตลาด เพิ่นมารับถึงบ้านเลยเด้พี่น้อง งานตัดผ้าหลายนุชก็เลยบ่ได้เฮ็ดการเกษตรเลยจ้ะ มุมนี้สวยงามค่ะ คลิปช่องนี้จะเน้นชมสวนเด้อจ้า การปลูกการหยังจะบ่เน้นกะด้อจ้า เพราะว่าการปลูกกะพี่น้องก็จะฮู้จักแน่อยู่ดอก มีหลายๆ ช่องค่ะ เพิ่นทำคลิปวิธีปลูก วิธีใส่ปุ๋ย ของนุชจะพาชม พาเก็บขาย ตามคอนเซปต์ละค่ะพี่น้อง นุชโก้พาเที่ยวชมสวนจ้า
ตามภาษาผู้เฒ่าละพี่น้องเอ้ย
พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นมันญี่ปุ่นนะคะ มันเทศญี่ปุ่นจ้านี่ ทั้งข้างก็จะเป็นกล้วย นี่จ้า กล้วย กล้วย กล้วยน้ำว้าจ้า เพิ่นพอได้ขายอยู่เด้พี่น้อง พอได้ขายแน่อยู่ สวนของคุณยายจะอยู่ข้างๆ บ้านนี่แหละจ้ะ ดูแลง่ายค่ะ ดูแลง่าย คุณยายเก็บแป๊บเดียวเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ เก็บขายแน่ เก็บกินแน่จ้า พอบ่ได้ซื้อเขา นี่แหละเขาเรียกว่าเหลือกินก็เก็บขาย ไผบ่มีเงินซื้อกะให้ซื่อๆ จ้าพี่น้อง นี่นะ เอาแม่ แม่ตกปีนี้แม่อายุจักปีแล้วแม่
64 ปีเต็ม
โอ้ 64 ปีเต็มพี่น้อง ผู้เฒ่าเฮ็ดการเกษตรเด้อจ้านี่ ให้รวยบ่รวยดอกเนาะแม่เนาะ พอได้ให้ลูกหลานกินเนาะแม่เนาะ
โอ้ บ่ได้ซื้อ เหลือกินก็ต้องหา
นี่ล่ะปลูกไว้กินเนี่ยค่ะนี่ เช้าแลงคุณยายก็จะมารดหนานผักเจ้าของค่ะ แม่จะได้เงินก็คือบักเขือสีดาแล้วเนาะแม่นะ ได้เงินย้อนอยู่เด้
ขายสักวันหมดแล้วจังสิรู้
ขนาดเฮาปลูกน้อยๆ ปีน่ะ เฮายังได้เงินอยู่เด้แม่ เวลามันออกมันออกหลาย นี่ล่ะจ้าวิถีชีวิตของครอบครัวนุช บ่มีหยังหลายค่ะ ปลูกผัก เย็บผ้า เฮ็ดนา พี่พอดก็มาจ้ะ สวัสดีค่ะพี่พอด สวัสดีครับ น้องพอดอยากเป็นยูทูบเบอร์อะไรลูก เกมเมอร์ป่ะ
บ่
เสียงแม่ป้าจ้ะ เพิ่นว่ามัดไปเลาะบ้านก็เบิดแล้วเพิ่นว่า
อยู่ จะเอาผักชีหอมไปนำ
อ่ะ ไปเบิ่งคุณยายเก็บผักชีหอมค่ะ อันใดลูก ผักอีเลิศครับ เอ้ย ไม่ใช่ ผักสะระแหน่
ผักสะระแหน่
นี่คือเบื้องหลังการเก็บผักไปขายนะคะ แม่ป้าลาวฮ้องน้องพอดไปเอาน้องแล้ว ไปลูก ไปดูแลน้องแทนแม่ก่อนลูก
ชื่นใจ
ลูกชายกับลูกสาวก็มานำจ้า
โอ้ย ดินกุ้งโปกกุ้งกล้วยนี่แหละ
เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย แม่ใส่ปุ๋ยหยังแม่เนี่ยแม่ ปุ๋ยคอกบ่แม่ เห็นกระสอบ
ปุ๋ยยูเรีย
แม่ใส่ปุ๋ยคอกกันบ่ ธรรมชาติเลยเนาะ
ปุ๋ยคอกก็ยูเรียแน่หน่อยนึง ที่หลายก็ว่าได้ยูเรียตาย
กับปุ๋ยยูเรียพะนะ อันนี้เฮ็ดเวลาว่างเด้อค่ะนี่ หลังจากเลี้ยงหลานเด้อค่ะนี่ เห็นหญ้าหลายๆ นี่ยายบ่มีเวลามาถอนหญ้าจ้ะ หลักๆ คือเลี้ยงหลานจ้ะ สิพาไปเบิ่งสวนบักเขือ สวนบักเขือของคุณยาย ตรงนี้ก็จะเป็นสะระแหน่นะคะเนี่ย นี่จ้า นี่ มันเก็บไปซุปไปได้เทื่อหนึ่ง อันนี้คือบักเขือจ้ะ เขือเจ้าพระยาค่ะเพื่อนๆ นี่คือบักเขือ สวนบักเขือคุณยายนี่ เก็บบักเขือไปกินก่อนแม่ จ้า นั่นไง บักเขือค่ะ จ้า ได้ซุปย้อนเด้อค่ะนี่ ปลูกบักเขือไว้ซุปพร้อมจ้าเพื่อนๆ ปลูกไว้พอได้ซุป ได้นึ่งกินกับปลาจ้านี่ ปลูกไว้กินนะคะ ข้างคลองก็จะเป็นต้นกล้วยจ้า นี่จ้า ข้างคลอง อ่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีจ้า